เพื่อนๆน่าทราบกันดีว่ากระแสของรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี ตอนนี้กำลังมาแรงแบบหยุดไม่อยู่จริงๆ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะมาจากข้อดีของความประหยัดและการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกันเป็นหลักใช่ไหมล่ะ แต่ในปัจจุบันแร่ลิเธียมเริ่มมีการขาดแคลนมากขึ้น ทำให้แบตเตอรี่กราฟีนที่มีราคาถูกและรีไซเคิลได้ง่ายกว่า จึงเข้ามาตอบโจทย์ในปัญหานี้แทนแบตเตอรี่กราฟีนมีความโดดเด่นหลายด้านไม่ว่าจะเป็นแข็งแรงกว่าเหล็กกล้าถึง สองร้อย เท่า เป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดง มีความยืดหยุ่นสูง น้ำหนักเบา สามารถกักเก็บประจุไฟฟ้าได้มากกว่าและเร็วกว่าแบตเตอรี่ลิเธียม ทำให้ประหยัดเวลาในการชาร์จ ประหยัดค่าใช้จ่าย และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และล่าสุดความสำเร็จในการคิดค้นแบตเตอรี่กราฟีนจากฝีมือคนไทยก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยทีมนักวิจัยคณะวิทยาศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง ที่ได้วิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่กราฟีนเพื่อมารองรับการเติบโตตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยในอนาคต ถือได้ว่าเป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญของการนำวัสดุกราฟีนเข้ามาในอุตสาหกรรมไทยเลยก็ว่าได้